ตุทวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสานุสสติ พุทธังมาเรโส
ณเมตตาที่ทำให้ผู้หญิงคิด ทั้งรู้ๆอยู่แล้วว่าเรามีครอบครัวละ หลงชอบเรามีไหม
มีครับมี
มันเกิดจากอะไรอาจารย์
ผมเชื่อว่าการที่เป็นครูบาอาจารย์นี่พระเวทพระมนต์กลกาถาที่เราท่องนี่ผมเชื่อว่ามันศักดิ์สิทธิ์เชื่อว่าตรงนี้มันเป็นจุดดึงดูดไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามหรืออะไรก็ตามมันจะเป็นเมตตามหายมมหาเสน่ห์เนาะ
ครับ
เพราะว่าเรามีความเชื่อความศรัทธาตรงนี้แล้วมันบังเกิดผลที่ให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะบางทีมันก็เล่าไม่ได้เนาะ
ใช่ แล้วผมเห็นผู้หญิงเดินมาผมไม่รู้จักกับเขาเนี่ยแต่ที่ตัวผมผมเดินไปคุยกับเขาเนี่ยเขาจะคุยกับผมไหม
ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเราต้องมีความเชื่อและศรัทธาในสิ่งเหล่านี้ก่อนว่าที่เราจะนำไปใช้เนี่ยเรามีความเชื่อศรัทธาแค่ไหนอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บางครั้งมันต้องให้คนที่เอาไปใช้แล้วค่อยมาเล่าให้ฟังดีกว่าตรงนี้เนาะแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณมีความเชื่อความศรัทธาเนี่ยเชื่อว่ามันสำเร็จ เพราะหลายคนที่เอาไปใช้ก็ก็บอกว่าสำเร็จ
ผมมีคำถามคำถามหนึ่งอาจารย์ตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้นะครับมีลูกศิษย์อาจารย์คนไหนไหมที่สักยันต์กับอาจารย์และตายโหง
ของ ครับผม ไม่เคยมีมามาเล่าให้ฟังนะครับ
ถ้าวันหนึ่งเกิดมีคนบอกว่า สักยันต์ทั้งตัวเลย
ครับผม
แต่ดันถูกยิงตายอาจารย์จะตอบว่าไง
ก็ต้องย้อนถามว่าลูกศิษย์คนนั้นเขาไปทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือว่าเขาเชื่อฟังในครูบาอาจารย์ที่แนะนำชี้แนะไปหรือเปล่าว่าเอาสักไปแล้วห้ามลบหลู่พ่อแม่ห้ามด่าพ่อด่าแม่ห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์ห้ามผิดลูกผิดแม่หรือข้อห้ามต่างๆที่ครูบาอาจารย์ได้บอกไปแล้วเขาไปทำตามหรือเปล่าไม่ใช่ว่าสักไปแล้วกินเหล้าเมายาสารเมเทเมาผิดลูกผิดเมียเทวดาที่ไหนจะคุ้มครองคุณล่ะครับครับเนาะ
เข้าใจครับ งั้นแสดงว่าอาจารย์ยังยอมรับและเชื่อว่าประเทศของเราเนี่ยยังมีมนตรามหาเสน่ห์ลึกลับแบบนี้ใช่ไหม
ผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอย่างนั้นการสืบสานมาตรงนี้จนถึงยุคปัจจุบันนี้มันมันมันจะไม่สืบสานมาถึงได้ทุกวันนี้หรอกเชื่อว่ามนตราอักขระมนตราทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สืบทอดมานี้เชื่อว่ามันไม่มีวันสูญหายอยู่แล้วครับ
มนตราพวกการสักยันต์ต่างๆในร่างกายไม่ว่าชายหรือหญิงจะลงคาถาณเมตตาอยู่ยงคงกระพันหรือว่าจะเป็นเสน่ห์ต่างๆจะเสื่อมคลายวันใดครับ
สำหรับสำนักผมนะอาจารย์เทวฤทธิ์เนาะผมบอกลูกศิษย์ทุกคนว่าของจะเสื่อมได้ก็เมื่อคุณเสื่อมศรัทธาเสื่อมศรัทธาต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วของก็จะเสื่อมตอนนั้นแหละครับตอนที่คุณเสื่อมศรัทธาแต่ถ้าคุณยังมีความเชื่อความศรัทธาเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีวันเสื่อมครับมันจะเสื่อมเพราะคุณจิตคุณมันเสื่อม เสื่อมในครูบาอาจารย์เสื่อมในตรงนั้นมันถึงจะเสื่อมครับผมเชื่ออย่างนั้นครับผม
วันหนึ่งอาจารย์ถึงจุดบั้นปลายชีวิตอาจารย์จะทิ้งอะไรไว้ให้กับ ลูกหลานเป็นมรดก
ก็คือตอนนี้มันยังมันยังหวังอะไรเป็นรูปธรรมไม่ได้นะครับก็คือลูกก็ยังยังยังไม่รู้วิติภาวะใช่ไหมแค่
ผู้ชายใช่ไหม
ครับผมยังแค่สิบ
มีโอกาสไหมที่จะเป็นหมอเสน่ห์ต่อจากอาจารย์เป็นหมอสักยันต์เป็นไปได้ไหม
สิบหกสิบเจ็ด ตอนนี้ยังมองไม่ออกนะครับเนาะ
แม้แต่ ดี เอ็น เอ มันถ่ายทอดกันเร็วนะมันน่าจะเป็นไปได้เพราะอาจารย์ก็บอกว่าพาลูกไปตลอดเวลาใช่ปะให้เห็นการกระทำของอาจารย์
ก็บางทีก็เขาอาจจะจะไม่ถึงเวลาที่จะมาสนใจตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าเขายังเป็นวัยรุ่นอะไรอยู่เราก็ยังวิเคราะห์ยังไม่ได้นะครับเนาะก็รอเวลาไป ที่เขาเติบโตขึ้นไปกว่านี้อีกเนาะ
และทุกวันนี้อาจารย์สักด้วยตัวเองหรือมีผู้ช่วยครับ
สักเองครับ
สักด้วยมือตัวเองเลยเหรอฮะ
ครับเดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการความทันสมัยมันมันก็เข้ามาครับเนาะ
เข้าใจครับ
จากการที่เราเคยสักมือเนี่ยสักมาเป็นสิบสิบปีใช่ไหม
อืมอะไรครับเนี่ยตัวนี้เขาเรียกอะไรนะอาจารย์
เนี่ย อันนี้คือเข็มครูนะครับเนาะเป็นเข็มผ่า
นะโชว์นิ่งๆไว้โชว์นิ่งๆไว้ให้คนทางบ้านได้เห็น
ครับนี่คือเข็มครูเข็มผ่า
เข็มครูนี่หมายว่าครูมอบให้เราใช่ไหม
สมัย ครับครูประสิทธิครูพ่อแก่พ่อปู่ครูบาอาจารย์ที่มีชีวิตอยู่ประสิทธิมา
ครับครับ
ถึงเราบางทีเราตอนนี้ทุกวันนี้หลายๆสำนักอาจจะไม่ได้ใช้แล้วแต่เราก็ต้องบูชาเพราะมันเป็นเข็มครูเนาะ
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
สมัยก่อนมันไม่มีเข็มเครื่องเข็มแท็กทูหรืออะไรความทันสมัยเข้ามาทุกวันนี้มันความทันสมัยเข้ามาเข็มก็ต้องเปลี่ยนความสะอาดอะไรมันต้องชัดเจนขึ้น
อืม แต่ตัวนี้อาจารย์ไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมเอาไว้บูชา
ไม่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับเพราะว่ามันมีเข็มเครื่องเข้ามาแต่เข็มครูบางทีเราก็ไว้ใช้สักน้ำมัน
ครับครับครับ
ที่ว่าสักไม่เห็นแต่เราก็ต้องบูชาเพราะว่ามันเป็นเข็มครู
เข้าใจฮะ
ตุทวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสา นุสสติ พุทธังมาเรโส